สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr นะ ก็ไม่มีอะไรให้ทำอีกแล้วนะ ผมก็ค่อนข้างจะเซ็งๆเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้นะครับก็มีในส่วนของการถล่ม dislike อีกแล้ว แต่ว่าผมไม่สนใจแล้วนะครับผม ผมว่าปล่อยคนพวกนั้นไปแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันหาสาเหตุไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปนะ จะ dislike ก็ทำไปนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสด้วยนะช่วงนี้ เนื่องจากตอนนี้นะครับในส่วนของ พี วี พี เนี่ยผมเล่นไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้เล่นนะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวไปนั่งส่อง ไอ ดี เก่ากันดีกว่านะ นี่ครับมานั่งส่อง ไอ ดี เก่ากัน นี่ ไอ ดี เก่าผมนะครับ นี่อันนี้เลยครับ ไอ ดี เก่า เนี่ยดูครับ ดูตัวละครนะ ดูดิ คือโคโลโบเกือบทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าแท้งเนี่ยค่อนข้างแย่ไปหน่อย เพราะว่าช่วงนั้นคือสุ่มไม่ได้แท้งเลยครับ แต่ว่าคือองค์ประกอบที่เหลือเนี่ยคือเนี่ยยัตเตอร์แมนเคนนะครับผม ทารุมาตะด้วยนะ มีจุนสวอนนะครับผม แต่ที่สำคัญคือมีไทกะด้วยนะ คือทีมเนี้ยผมคิดว่าไปได้ไกลมากครับผม สำหรับผมนะ เกียร์ก็พร้อมด้วยนะครับ มีเกียร์เจ็ดดาวสองชิ้นเลยนะครับ แต่ว่าเป็นเกียร์แจกฟรีนะ แล้วก็มีเกียร์แบบ limited นะครับผม ที่สุ่มได้จากโคโลโบเคนเมื่อกี้แหละครับผม โคโลโบจำชื่อไม่ได้ แต่ก็ขอย้ำอีกทีว่าผมไม่ได้อยู่กิลด์นี้แล้วนะครับผม เพราะว่าหัวหัวตี้เนี่ยบินไปแล้วนะครับ ผมเนี่ยไปอยู่กิลด์ที่ผมสร้างใหม่ขึ้นมานะ เนี่ยกิลด์นี้นะครับผมที่ผมสร้างใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อ DEATHSTAGE นะครับผม ซึ่งเป็นชื่อที่แบบว่าถ้าไม่ได้ติดตามผมก็คงหากิลด์นี้ไม่เจอนะครับผมนะ แต่ว่าคือตอนนี้ผมสร้างกิลด์นี้ขึ้นมาก็มีคนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็ยังขาดอีกเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมรับเข้ามาเนี่ยเขาไม่ค่อยเล่นกันครับ ผมก็ต้องเตะออกเป็นระยะระยะนะ ก็เลยทำให้ขาดครับผมขาดทีมนะ ใครที่ไม่มีกิลด์นะครับ แล้วก็กำลังหากิลด์อยู่นะครับผมก็สามารถมาอยู่กิลด์นี้ได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ โอ้ก็ถ้าใครมีคอนเทนต์อะไรที่เกี่ยวกับ LINE RANGERS ก็บอกกันได้นะครับ แต่ว่าจะเป็นเกมอื่นก็ได้นะ เกมอะไรก็ได้นะครับ มีใครแนะนำเกมไหนให้มาเล่นกันก็สามารถบอกกันได้ ผมก็จะไปพิจารณาใหม่อีกทีละกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับผม แล้วก็ไม่ไม่พูดเลยมากดีกว่านะครับ ว่าจะฝากกดไลค์แต่ว่าคลิปนี้น่าจะ dislike เยอะนะครับผมนะ งั้นก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ See you again ครับ